ครับ สวัสดีครับ ผม Prateep บางพลัด นะครับ วันนี้จะมาทำการซ่อมนะครับ Plasma นะฮะ ซ่อมแผงซัพพลายนะฮะ มาดูหลักการทำงานของ แผงซัพพลายนะฮะ อันนี้เป็นของ Samsung นะฮะ ในแผงซัพพลายของไอ้ Plasma นะ หลายๆรุ่นนะฮะ จะมี IC MCU นะ คอยควบคุมนะ ทุกขั้นตอนนะ ของภาคซัพพลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น switching ชุดแรก หรือ PFC หรือ switching ชุดที่ 2 หรือไฟ VS VA นะ จะต้อง ถูกควบคุมด้วย IC MCU นะ ดูหลักการทำงานคร่าวๆดูนะ สมมุติอันนี้ Samsung นะฮะ เสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟ 5 โวลต์ นะ ก่อนจะออก Connect ก็ต้องส่งมาเลี้ยง IC MCU ก่อนนะ ดูนะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เข้ามาเลี้ยงที่ขา 20 นะ IC MCU ได้รับไฟ แล้วก็จะส่งไฟคำสั่ง ออกที่ขา 2 เห็นไหม Standby เอ้ยไม่ใช่ออกขา 2 ฮะ ออกที่ขา 11 นะฮะ Standby on เนี่ย ลูกศรชี้นะฮะ ลูกศรชี้คือไฟออกไปนะฮะ ไฟคำสั่งออกไป แต่ถ้าเป็นลูกศรชี้เข้าเนี่ย ไฟ 5 โวลต์ อีกส่วนหนึ่งต้องกลับมาแจ้งนะฮะ เนี่ย Standby Detect คือเข้ามาบอก IC MCU ประมาณ 2.6 โวลต์นะฮะ ถ้าเกิดไฟ 5 โวลต์ ไม่ทำงาน นะ IC MCU ก็ไม่ได้รับ ก็จะไม่ปล่อยไฟคำสั่ง Standby on ออกไป ไอตัวนี้ก็จะไป on ให้ไฟชุดแรกจ่ายออก Connect ไปเลี้ยงเมนบอร์ดนะฮะ พูดง่ายคือ MCU นี้จะคอยควบคุม ถ้าเกิดไฟ 5 โวลต์ไม่จ่ายมา ก็จะไม่ on ให้ไฟ 5 โวลต์ ออกไปเมนบอร์ดอยู่ดีนะ ต่อไป สมมุติปกตินะ ไฟ 5 โวลต์จ่ายมาเลี้ยง MCU MCU ก็จะส่งไฟคำสั่ง standby on ออกไป ไป on อะไร ก็ไป on ให้ 5 โวลต์จ่ายนะ เข้าเมนบอร์ด ในเมนบอร์ดก็จะมี CPU เมื่อองค์ประกอบ CPU ครบ ก็จะมีไฟคำสั่ง PS on ถ้าเป็น Samsung ไฟคำสั่งนี้จะเป็น0นะฮะ ส่งมาบอกอีกละ บอก MCU ที่ขา 22 จุดนี้ตกเป็น0ปุ๊บ MCU รับรู้ก็จะส่งไฟคำสั่ง รีเลย์ on ออกไป ให้ไฟ AC จ่ายเข้าไดโอด bridge นะฮะ รีเลย์ต่อปุ๊บ ต่อไปก็เป็นภาค PFC ทำงานนะ เมื่อ PFC ทำงานปุ๊บ 310 ตีขึ้นไป 390 ก็จะเอาไฟ 390 ผ่าน R หลายๆตัวค่าเยอะๆนะ ให้เหลือประมาณ 2.6 เหมือนกันฮะ ส่งกลับมาบอกที่ คำว่า PFC OK นะตรงนี้นะฮะเนี่ย นี่ ขา 23 นะ IC MCU รับรู้ ว่า ภาค PFC ทำงานแล้ว แต่ถ้าเกิด PFC ไม่ทำงาน ไฟก็จะไม่ตีขึ้นไป 390 ได้แค่ 310 เมื่อไฟแค่ 310 มาผ่าน R หลายๆตัว ส่งกลับมาจุดนี้ก็ไม่ได้ 2.6 อาจจะได้ 1 หรือ 0 เลยใช่ไหม IC นี้รับรู้ก็จะหยุดนะ หยุดให้รีเลย์ต่อนะฮะ รีเลย์ 3 โวลต์ก็กลายเป็น 0 จาก High ก็ต้องกลายเป็น Low นะฮะ อาการเสียก็ตอกแตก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 ซัมซุงนะฮะ ต่อไปนะครับต่อไปเมื่อ PFC สมมุติปกติแล้วนะส่งกลับมาบอก MCU รับรู้โอเคก็จะส่งไฟ switching ชุดที่ 2 นะฮะ เนี่ยขา 13 D 5.3 on เห็นไหมตัวนี้ก็จะไป on ให้ switching 5 โวลต์จ่าย แล้วก็ 15 โวลต์นะถ้าเป็นชุดที่ 2 จะเขียนว่า D นะ D5 กับ D15 เนี่ย ไฟขา 13 14 ก็จะไป on ให้ switching ชุดที่ 2 ออกไปจ่าย ที่เมนบอร์ด ต่อไป ในเมนบอร์ด ถ้าเกิด ปกติ IC ไม่ช็อตไม่โหลดไม่อะไร CPU รับรู้ก็จะส่งไฟคำสั่ง VS on จ่ายเข้ามา ขาไหน VS on นี่เข้ามาขานี้ VS on เห็นไหม เป็น high นะ ประมาณ 3 โวลต์จ่ายเข้ามาแล้ว MCU รับรู้ก็ ส่งไฟคำสั่ง VS on อ๋อ VS on MCU จะออกนี่ฮะ main on นะฮะ เมื่อไฟคำสั่ง VS on มา 24 ปุ๊บ CPU รับรู้ก็จะส่งไฟคำสั่งออกคำว่า main on นะ ตอนนี้ที่จริงก็คือ VS on นั่นแหละนะ main on นี่ไง main on เพื่อไป on ให้ภาค VS VA ทำงานนะ ส่งไฟไปเลี้ยงที่แผง Y และแผง X นะ ถ้าเป็น Samsung นะ พูดง่ายคือขั้นตอนการทำงานของซัพพลายจะถูกควบคุมด้วย IC MCU นะครับ ไฟที่ป้อนกลับมานี้ประมาณนะ ไม่ว่าจะเป็น5 โวลต์ detect กับ 15 โวลต์ detect เนี่ย เมื่อเอาไฟต่างๆเนี่ยเอาไปผ่าน R แล้วให้เหลือ ป้อนกลับมาบอกประมาณ 2.6 นะ ทุกขานะ สมมติว่าอาการเสีย ไฟ 15 โวลต์เนี่ยเกิดมีปัญหาปุ๊บ ก็จะไม่มีไฟ 2.6 ส่งกลับมาบอก เราก็ทดสอบเอาไฟ จากภายนอกก็ได้อะแดปเตอร์ก็ได้ หรือวงจรเอาไฟมาผ่านวงจร DC to DC ปรับให้ลดลงให้ได้ 2.6 แล้ว มาต่อที่ขา 7 แทนเลย พูดง่ายคือมันหลอกนะ เมื่อ MCU รับรู้ปุ๊บ ก็จะไม่ตัด นะ ไม่ว่าจะเป็น VS VA เหมือนกัน ถ้า VS ไม่ทำงานก็จะไม่มีไฟป้อนกลับ VS detect มาบอกให้ MCU รับรู้ก็จะ ปล่อยไฟคำสั่งรีเลย์ออกมาเป็น low เสีย ปกติต้องเป็น high นี่ low high low high ก็ตอกแตกตอกแตก นะฮะ ถ้าเป็น Samsung นะ ถ้าเป็น LG ก็ ตอกแตกหยุดเลยนะ ครั้งเดียวนะ ถ้าเป็น Samsung อ่ะตอกแตกประมาณ 5 ครั้งนะ ถ้าเราอยาก รู้ว่าไฟชุดไหนดีหรือไม่ดีแล้วก็มาวัดสมมติเรามีวงจรเราก็มาวัดตรงนี้แหละ ไฟป้อนกลับที่เขียนว่า detect นี่นะฮะ ต่อไป ผมจะมาซ่อม ยี่ห้อ LG นะ เป็น Plasma เดี๋ยวดูอีกตอนนะฮะ ตอนนี้ขอแค่นี้ก่อนนะฮะ